และเมื่อเธอได้เด็ดไอ้นั่นของศัตรูออกมาได้นะครับ เธอก็นำเอามันมาเสียบไม้หลังจากนั้นก็แห่ขบวนเดินกลับมาราวกับว่ามันเป็นลูกชิ้นเสียบไม้กันเลยทีเดียวนะครับผม เชื่อได้ว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยคงจะเคยได้ยินถึงเรื่องราวของหมู่บ้านบางระจันกันใช่ไหมครับ ที่มันจะเป็นเรื่องราวซึ่งแบบคนในหมู่บ้านเนี่ยถึงแม้จะรู้ว่าตนเองมีพรรคพวกน้อยจะเสียเปรียบแต่อย่างใดนะครับ คนในหมู่บ้านก็ยังสู้ตายไม่กลัวว่าชีวิตจะวายวอดนะครับผมแต่เชื่อหรือเปล่าว่าไอ้เรื่องราวแนวๆนี้เนี่ย มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับผมแล้วประเด็นก็คือไอ้ผู้นำคนดังกล่าวเนี่ยเขาดันไม่ใช่ผู้ชายกล้ามดากตึงด้วยนะหากแต่ว่าเธอเป็นเพียงแค่ผู้หญิงคนเดียวเดี่ยวๆด้วยนะครับที่ทำไมเธอถึงมีใจเด็ดเดี่ยวกล้าบุกเข้าไปในกองทัพศัตรูแล้วก็ไปตัดไอ้นั่นของศัตรูมาเสียบไม้กันซะขนาดนี้นะครับเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับเรื่องราวของซามูไรหญิงคนแรกของญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าโทโมเอะ โกเซ็นนะครับผมซึ่งรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้เนี่ยจะเอามาเล่าให้ฟังกันเองครับเรากลับมาอีกแล้วกับซีรีส์หญิงงามนะครับไม่ได้ทำกันเสียนานกันเลยทีเดียว โดยเรื่องราวของเธอนี่นะครับก็ต้องบอกว่ามันจะค่อนข้างลึกลับมากกว่าหลากหลายเรื่องที่แอดได้ทำมาหน่อยนะครับก็คือถึงแม้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องการมีนักรบซามูไรอะไรให้เราได้เห็นกันทั่วล่าใช่ไหมครับแต่พอเราพูดถึงซามูไรที่เป็นผู้หญิงนะพวกเขาเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีการบันทึกถึงกันเท่าไหร่เลย แต่นั่นก็ไม่ใช่ว่าผู้หญิงในยุคญี่ปุ่นโบราณนะครับจะไม่ได้ถูกรับฝึกให้แบบใช้อาวงใช้อาวุธอะไรกันนะหากแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับการฝึกให้พวกเธอน่ะเป็นแค่กองหลังอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็คือปกป้องบ้านเป็นฝ่ายรับไม่ได้เป็นฝ่ายรุกอะไรกันเนื่องจากว่าในยุคญี่ปุ่นสมัยก่อนโบราณโบราณยุคที่แบบมีซามูไรมาเดินเกลื่อนเมืองแล้วก็มีพวกขุนนางอะไรเขามีปราสาทของตนเองต้องดูแลนะครับผมผู้หญิงเหล่านี้ที่แบบแต่งงานเข้าไปเป็นเมียของพวกซามูลงซามูไรขุนนางอะไรต่างๆเนี่ยเธอก็ต้องทำการดูแลปราสาทเวลาที่สามีเธอไม่อยู่แล้วมีคนมาบุกด้วยครับเพราะเราก็คงจะจินตนาการได้นะว่าญี่ปุ่นยุคก่อนเนี่ยมันก็คงมีการมาบุกปราสาทกันเป็นว่าเล่นเหมือนกับในเกมที่เราหลายๆคนเคยเล่นเลยนั่นแหละครับเขาเอามาจากเรื่องจริงนะครับผมก็เลยทำให้แม่นางสมัยนั้นเนี่ยเธอก็ต้องควบหน้าที่การดูแลปราสาทไปด้วยพร้อมๆกับการเลี้ยงลูกนะครับผมแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับชีชีส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ออกไปร่วมรบอะไรกับผู้ชายในสนามรบจริงเวลาเกิดสงครามเท่าไหร่หรอกอย่างดีก็เป็นแค่พวกแบบผู้หญิงลาดตระเวนตรวจตาอะไรประมาณยามประจำเมืองประมาณนั้นนะครับผมเอาเป็นว่าเราพอจะเก็ตภาพกับผู้หญิงญี่ปุ่นโบราณในยุคนู้นเนาะ โดยอาวุธส่วนใหญ่ที่พวกเธอใช้นะครับมันก็จะเป็นอาวุธที่มีชื่อว่านิกินาตะซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับดาบซามูไรอันหนึ่งอะที่ถูกผูกปลายติดเอาไว้กับก้านไม้ยาวๆหรือว่าง้าวนั่นแหละเออทำไมแอดนึกคำนี้ไม่ออก มันก็คือง้าวยาวๆเนี่ยแหละครับผมซึ่งก็เป็นอาวุธที่ฮิตกันมากสำหรับซามูไรหญิงในยุคโบราณนั้นนะเนื่องจากว่าง้าวเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่แบบยื่นๆไปตบไปไกลได้นะไม่ต้องเข้าประชิดตัวนะครับผมหากแต่ว่ามันไม่ใช่กับแม่นางโทโมเอะหรือว่านางเอกของเราในวันนี้นะครับผมที่ตามบันทึกเนี่ยเขาได้กล่าวว่าแม่นางโทโมเอะนะครับจะเป็นคนที่แบบเชี่ยวชาญทางด้านอาวุธหนักๆอะไรราวกับซามูไรเพศบ่าวกันเลยทีเดียวคือเธอเนี่ยใช้ได้แม้กระทั่งดาบคาตาน่าหรือว่าธนูหอกอะไรเนี่ย หนำซ้ำนะครับแม่นางก็ยังเก่งกาจทางด้านการใช้ธนูยิงจากบนหลังม้าด้วยซึ่งแบบถ้าหากใครเคยยิงธนูเนี่ยมันจะไม่ใช่ง่ายๆเลยนะแล้วแบบไปควบม้ายิงธนูอะไรได้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างนานมากเลยนะครับแต่ก็แม่นางโทโมเอะเธอก็ทำได้อีกนี่แหละครับผมคือเรียกง่ายๆว่าถ้าเธอเป็นตัวละครเกมนะเธอก็จะเป็นตัวละครเกมที่แบบมาพร้อมกับสูตรโกงเต็มพิกัดเลยนะ โดยชีวิตของแม่นางโทโมเอะตอนเด็กๆเนี่ยนะครับก็ไม่มีใครรู้ที่มาอย่างแน่นอนหรอกนะครับว่าเธอเป็นใครมีพ่อมาจากไหน คือเหมือนกับว่าคนญี่ปุ่นในสมัยนั้นนะครับเขาก็คงไม่ได้ความสำคัญอะไรกับใครที่เกิดมาเป็นเพศหญิงมั้งครับคือแม้กระทั่งชื่อของเธอที่แอดบอกว่าโทโมเอะโกเซนเนี่ยนะเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่ชื่อจริงของเธอนะครับผมเพราะว่าไอโกเซนเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันจะเป็นเหมือนกับตำแหน่งของญี่ปุ่นโบราณน่ะที่เขาจะใช้มอบให้กับสตรีผู้มีเกียรติสูงศักดิ์อะไรประมาณนั้นนะครับส่วนนามว่าโทโมเอะเนี่ยนักประวัติศาสตร์นะครับเขาก็บอกว่ามันน่าจะเป็นชื่อที่แบบคนภายหลังอ่ะได้หยิบยกมาใส่ให้กับเรื่องราวของเธอนะครับเพราะมันจะอารมณ์ประมาณเหมือนกับว่าแต่ก่อนมันก็มีเรื่องเล่าว่ามีหญิงคนหนึ่งที่ได้เก่งกาจมากไปสู้รบอะไรแบบนั้นแล้วพอคนก็ถามว่าเอาหญิงคนนั้นชื่อว่าอะไรเหรอคนก็แบบงืดกันไปครับแบบเออไม่รู้เลยงั้นก็แบบหยิบชื่อให้เธอมาแล้วกันว่าโทโมเอะก็แล้วกันหลังจากนั้นเขาก็ได้เรียกโทโมเอะกันตั้งแต่นั้นมาเลยนะครับผมแต่เอาเป็นว่าถึงแม้เราจะไม่รู้ว่าแม่นางโทโมเอะเธอเป็นใครมาจากไหนอย่างแน่นอนนะครับหากแต่สิ่งที่เราพอทราบกันได้อย่างแน่นอนเลยก็คือลักษณะความสวยของเธอครับที่ในบันทึกเนี่ยเขาจะบรรยายว่าแม่นางโทโมเอะนะครับเธอจะเป็นผู้หญิงที่มีผิวขาวราวกับหิมะแล้วก็ผมยาวสลวยดำขลับดุจดังท้องฟ้ายามค่ำคืนกันเลยทีเดียวคือแบบเป็นอะไรที่ถูกตาต้องใจใน standard ชาวญี่ปุ่นโบราณมากเลยนะครับผมหากแต่ว่าแม่นางโทโมเอะเนี่ยก็เป็นหญิงที่แบบยากจะไขว่คว้ามาได้นะครับเพราะนอกจากความสวยแล้วเนี่ยเธอยังมากับความโหดด้วยครับที่แบบถ้าใครไปทำตัวชีกออะไรใส่เธอเนี่ยนะก็จะโดนเตะไข่แตกได้นะครับผม โดยจุดเริ่มต้นของเธอทำไมอยู่ๆเธอถึงได้เป็นซามูไรและได้โด่งดังขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวของโชคดีหรือว่าเส้นสายก็ได้นะคือเหมือนกับว่าอาม่าม้าของแม่นางโทโมเอะผู้นี้นะครับ เธอก็จะไปเป็นทั้งแม่นมแล้วก็แม่บุญธรรมให้กับลูกกำพร้าของขุนนางชื่อดังคนหนึ่งที่แบบพ่อแม่เขาตายไปไม่มีใครเลี้ยงแม่นมที่เป็นแม่ของโทโมเอะด้วยเนี่ยก็เลยต้องมาทำหน้าที่ดูแลลูกขุนนางคนนั้นนะครับผมที่ลูกขุนนางคนนั้นเนี่ยในเวลาต่อมาเมื่อเขาได้เติบใหญ่นะครับเขาก็จะเป็นทั้งหัวหน้างานของโทโมเอะหรือในบางประวัติศาสตร์เนี่ยก็บอกว่าเขาก็ได้กลายเป็นคนรักของโทโมเอะด้วยนะครับเป็นชายที่มีชื่อว่าคิโซโยชินางะครับผมหรือแอดจะขอเรียกตลอดทั้งคลิปว่าคุณหัวหน้าเลยละกันนะครับผมเพื่อนๆจะได้ไม่งงกันเนอะ ที่นั่นแหละครับเมื่อแม่นางโทโมเอะได้เติบโตมาอยู่ในร่มชายคาของหัวหน้าผู้นี้นะก็เลยทำให้แม่นางโทโมเอะเนี่ยได้มีโอกาสไปรับใช้เขาได้ไปทำภารกงภารกิจอะไรแบบเยอะแยะเลยนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยเธอก็ยังได้เรียน skill การต่อสู้ skill การรบอะไรแบบผู้ชายด้วยที่เรื่องราวเนี่ยมันก็ได้ดำเนินอย่างนี้มาเนิบๆไม่มีอะไรขึ้นนะครับจนกระทั่งมันมาถึงเรื่องราวที่เหมือนกับจะเป็นการเดบิวต์ของแม่นางโทโมเอะจริงๆครับผม ก็คือ เหมือนกับญี่ปุ่นในตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ที่เรียกว่าสงครามเกมเปขึ้นนะครับซึ่งมันก็จะเป็นหนึ่งในสงครามที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของญี่ปุ่นในสมัยช่วงยุคเฮอังตอนปลายๆนะครับหรือถ้าจะเทียบกับเวลาบ้านเราเนี่ยมันก็จะเป็นยุคก่อนที่มีการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้นมาไม่นานนะครับผม ที่เนื้อหาของสงครามในตอนนี้นะครับมันก็จะมีว่ามันมีตระกูลใหญ่ๆของญี่ปุ่นสองตระกูลนะนามว่าตระกูลไทระกับตระกูลมินาโมโตะนะครับ ได้ลุกขึ้นมาเปิดวอตบกันแย่งชิงความเป็นใหญ่ในใต้หล้านะครับผมซึ่งหนึ่งในผู้นำของฝ่ายตระกูลมินาโมโตะเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นครับนั่นก็คือคิโซโยชินางะหรือว่าหัวหน้างานของแม่นางโทโมเอะนั่นเองนะครับซึ่งก็แบบจัดแจงยัดงานให้แม่นางโทโมเอะเนี่ยได้เข้าไปร่วมรบกับศัตรูในครั้งนั้นด้วยเลยครับผมซึ่งแม่นางโทโมเอะเมื่อได้รับ quest มาครั้งนี้แล้วเนี่ยเธอก็บุกเข้าไปบวกศัตรูเลยครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าทำได้แค่ผลงานดีเท่านั้นนะแต่เธอเนี่ยได้ทำผลงานเสียแบบเอาผู้ชายหลายๆคนซึ่งอยู่ในกองทัพนะครับได้ถึงกับอ้าปากค้างเลยครับผม เพราะเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับก็คือหลังจากที่เขาได้ตีกลองร้องศึกอะไรเท่านั้นนะแม่นางโทโมเอะนะครับเธอก็แบบบ้าพุ่งเข้าไปในกองทัพศัตรูนะครับร้องล่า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 หลังจากนั้นก็ไปชัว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 ตัดหัวของทหารมาพวกศัตรูมากว่าเจ็ดดุ้นนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ไม่ได้แค่ตัดหัวมาอย่างเดียวนะ เธอก็เอาไอ้หัวนั่นที่เธอตัดมาได้เนี่ยเสียบลงไปยังไม้ราวกับแบบเป็นไม้เสียบลูกชิ้นน่ะมาเดินประจานกันกลับเข้ามาในเมืองกันนะครับ จนทำให้ทุกคนในเมืองที่แม้กระทั่งเป็นทหารชายฝีมือกล้าเนี่ยก็ถึงกับอ้าปากเลยว่าโอ้ทำไมอีแม่นี่มันถึงได้โหดร้ายกันเสียขนาดนี้นะครับผม แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการเล่นเกมทางจิตวิทยาของแม่นางโทโมเอะก็ได้นะที่ทำให้เธอเนี่ยได้ดูเกรงขามครับและในเวลาต่อมาด้วยเรื่องราวความโหดและความเก่งกาจของเธอในครั้งนี้เนี่ยแหละมันก็ทำให้แม่นางโทโมเอะนะครับเหมือนก็จะได้รับการเลื่อนยศขึ้นครับและเธอก็ได้รับ quest ในการไปปฏิบัติงานที่โหดขึ้นหินขึ้นมากกว่าเดิมนะครับผมคือว่ากันว่าตำแหน่งที่เธอได้รับเนี่ยมันจะแบบยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับตำแหน่งผู้ชงผู้ชายอะไรเลยนะคือเป็นแม่ทัพนำศึกอะไรเข้าไปแบบเนี้ยหรือ จะเป็นผลงานครั้งต่อมายังยุทธการที่มีชื่อว่าโทโมมิยามะนะครับผมที่ครั้งนี้เนี่ยแม่นางโทโมเอะก็ได้สร้างชื่อเหมือนกัน เนื่องจากว่าตอนนั้นพลทหารที่แม่นางโทโมเอะได้นำไปเนี่ยก็รู้สึกว่ามันจะมีเหลือไม่เยอะแล้วคือมีประมาณแค่แบบพันกว่าคนเท่านั้นเองที่พอมองไปยังกลุ่มศัตรูนะครับยังไงเธอก็แพ้แน่ครับคือศัตรูเนี่ยมีแบบพันคูณเจ็ดคูณแปดนะเจ็ดพันแปดพันอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าแม่นางโทโมเอะเนี่ยเธอก็ยังใจกล้าบ้าบิ่นครับก็ได้นำไอ้ทหารที่มีอยู่แค่หลักพันนี่แหละบุกเข้าไปสู้กับศัตรูที่แบบมีระดับเกือบเฉียดหมื่นนะครับแล้วก็ร้องลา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 เข้าไปยังกองทัพศัตรูเหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นก็ไปฟันเอาศัตรูชั่วช้าชั่วช้า จนกระทั่งลูกน้องของเธอที่เป็นผู้ชายเนี่ยเกิดอาการหืออาการอือไม่ใช่เกิดอาการหืออาการอือเกิดอาการฮึกเหิมขึ้นมาเลยนะครับแบบ อะไรกันเนี่ยเราจะปล่อยให้ผู้หญิงเข้าไปบุกคนเดียวแบบนั้นได้ยังไงเราเป็นผู้ชายที่มีวีวีทั้งดุนเนี่ยจะมามีอาการวีวีหดแบบนี้ไม่ได้ผู้ชายทั้งหลายแหละนะครับก็เลยแบบหือไม่ใช่หือฮึกเหิมครับบุก แอดกินช็อกโกแลตเยอะเกินไปแล้วฮึกเหิมครับเหมือนกับแม่นางโทโมเอะเนี่ยได้ปลุกขวัญกำลังใจเธอแล้วก็ล่อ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 ตามแม่นางโทโมเอะเนี่ยไปบุกชั่วช้าชั่วช้าจนกระทั่งแม่นางโทโมเอะนะครับก็ได้นำกองทหารเนี่ยไปเอาชัยชนะจากฝั่งศัตรูมาได้แต่มันก็เหมือนกับต้องแลกไปด้วยพวกของเธอเยอะเหมือนกันนะคือว่ากันว่าหลังจากการรบมาเสร็จเนี่ยผู้คนที่เหลือมาจากกลุ่มแม่นางโทโมเอะนะครับก็เหลือแค่เจ็ดหรือบางที่ก็บอกว่าห้าคนเท่านั้นนะครับผมแต่ที่แน่ๆก็คือหนึ่งคนในเจ็ดห้านั้นน่ะมันก็จะมีแม่นางโทโมเอะอยู่เนี่ยแหละครับและหลังจากนั้นมาในสงครามเกมเปครั้งนี้นะครับแม่นางโทโมเอะของเราเนี่ยก็ได้ร่วมรบคู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับหัวหน้างานของเธอที่มีชื่อว่าคิโซโยชินากะคนนั้นนะครับมาตลอดเลยจนกระทั่งมันทำให้ตระกูลมินาโมโตะของฝั่งหัวหน้าแม่นางโทโมเอะเนี่ย ได้มีชัยชนะเหนือพวกตระกูลไทระได้สำเร็จนะครับผม ที่เหตุการณ์ในตอนนั้นก็มีอยู่ว่าแม่นางโทโมเอะกับหัวหน้างานของเธอนะครับก็ได้นำทั้งกองทัพเนี่ยบุกเข้าไปนอกจากเคลียร์ตระกูลไทระเสร็จแล้วก็ยังจะบุกไปยังเมืองเฮอังเคียวหรือว่ากรุงเกียวโตในปัจจุบันด้วยนะครับซึ่งก็เป็นเมืองหลวงของญี่ปุ่นในสมัยก่อนนะนะและหัวหน้างานของเธอเนี่ยก็เกือบจะได้แต่งตั้งตนเองกลายเป็นโชกุนหรือว่าพวกผู้นำทหารสูงสุดอะไรอยู่แล้วนะครับผมหากแต่ว่า มันดันมาเกิดดราม่าการตบตีภายในกันเสียก่อนครับผม ก็คือทางฝ่ายของตระกูลหัวหน้าแม่นางโทโมเอะเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่หัวหน้าโทโมเอะอย่างเดียวไงหากแต่ว่ามันก็ยังมีพวกคนอื่นๆของตระกูลอีกใช่ไหมครับที่มันก็จะเป็นแบบอารมณ์ฝั่งญาติๆนะครับอาเจกอาแปะอะไรพวกนี้ที่ก็ได้ร่วมรบมาด้วยกันในตอนแรกนะครับผมแล้วก็เหมือนกับว่าพอรบชนะเสร็จแล้วได้ตำแหน่งอะไรมาแล้วเนี่ยพวกเขาก็แบบไม่รู้ว่าจะให้ใครเป็นผู้นำสูงสุดหรือว่าโชกุนกันดีนะครับ โดยทางฝั่งญาติๆของหัวหน้าเนี่ยเขาก็คิดว่าตนเองเนี่ยมีความเหมาะสมที่จะเป็นโชกุนครับเนื่องจากเขาก็ไปอ้างเรื่องลำดับพงพันคณาญาติอะไรว่าเขาเนี่ย มีความยิ่งใหญ่กว่ามีความเหมาะสมที่จะเป็นโชกุนกว่าอะไรประมาณนั้นซึ่งมันก็ทำให้ทางหัวหน้างานของแม่นางโทโมเอะเนี่ยรู้สึกไม่ปลื้มใจอย่างยิ่งเลยสิครับเนื่องจากว่าหัวหน้างานของแม่นางโทโมเอะนะเขาก็มองว่าไอ้ญาติๆเนี่ยมันแทบจะไม่ได้ทำดอยอะไรเลยนะคือในการรบสงครามครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นหัวหน้างานของแม่นางโทโมเอะต่างหากล่ะซึ่งเป็นคนทั้งวางแผนกลยุทธ์นานา นำซ้ำ ก็ยังเป็นหัวหน้างานของแม่นางโทโมเอะเองเนี่ยแหละที่ได้ลงมือปฏิบัติไปไฟกันไปนำกองทัพแนวหน้าบุกเข้าไปกับพวกศัตรูอะไรประมาณนั้นนะครับดังนั้น ตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยมันก็ควรจะตกเป็นของเขาไม่ใช่เหรอครับนั่นแหละครับมันก็เลยได้เกิดการไม่ถูกคอกันขึ้นมาภายในตระกูลเลยนะครับแฮชแท็กผลประโยชน์อีกแล้วครับผม แต่ถ้าว่าเรื่องราวเนี่ยมันยังไม่จบแค่นี้ครับเพราะนอกจากที่หัวหน้างานของแม่นางโทโมเอะเนี่ยเขาจะอยากเป็นโชกุนแล้วนะครับ ก็เหมือนกับว่าหัวหน้างานของแม่นางโทโมเอะเนี่ยเขาจะใฝ่สูงไปหน่อยครับคือแบบอยากจะเป็นที่หนึ่งของประเทศอะไรประมาณนั้นเลยคือระดับจักรพรรดิประมาณนั้นนะนะเนื่องจากว่าในตอนนั้นนะครับมันจะมีข่าวล่ำข่าวหรือว่าทางหัวหน้างานของแม่นางโทโมเอะเนี่ยแกอยากจะไปล้มจักรพรรดิซึ่งก็แน่นอนสิครับเมื่อข่าวมันเป็นแบบนี้เนี่ยไอ้พวกคนญี่ปุ่นโบราณมันก็แบบ Twitter ส่งสติ๊กเกอร์ไลน์ FNDiary หากันอยู่นะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีการล้มเจ้าอะไรกันเกิดขึ้นแล้วแล้วข่าวเนี่ยมันก็ไปถึงทางจักรพรรดิของญี่ปุ่นนะครับจักรพรรดิญี่ปุ่นก็แบบเอ้าจะมาทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะอีนี่มันสามหาวอะไรมากเกินไปแล้วทางจักรพรรดิญี่ปุ่นนะครับก็เลยเหมือนกับจะไปร่วมมือกับทางฝั่งญาติๆของหัวหน้างานแม่นางโทโมเอะที่ก็แบบไม่ถูกกันใช่ไหมและนั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้หัวหน้างานของแม่นางโทโมเอะเนี่ยเสียเปรียบเต็มเปาเลยนะครับเนื่องด้วยว่าหนึ่งไอ้ญาติญาติที่มันเคยรบเคียงบ่าเคียงไหล่ด้วยกันเนี่ยเขาก็จะรู้ถึงวิธีกลยุทธ์ต่างๆที่หัวหน้างานของแม่นางโทโมเอะกับแม่นางโทโมเอะเนี่ยจะใช้ในการรบใช่ไหมครับคือแบบรู้เขารู้เราอะไรประมาณนั้นน่ะ และสิ่งที่ญาติญาติเขาได้มีเหนือกว่าทางฝั่งของแม่นางโทโมเอะในตอนนี้เนี่ยก็คือ กองกำลังครับเนื่องจากว่าจักรพรรดิอะไรเนี่ยเขาก็แบบส่งคนส่งอะไรของพวกเขามาใช่ไหมครับมาบวกกันอีกทำให้ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งหัวหน้างานของแม่นางโทโมเอะนะครับก็ถึงกับเสียเปรียบเขาอย่างเต็มเปาเลยครับแต่เท่านั้นก็ยังไม่พอนะครับคือเพื่อจะเป็นการชนะฝั่งหัวหน้างานของแม่นางโทโมเอะให้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเปาเนี่ยทางฝั่งญาติๆที่ตอนนี้กลายเป็นศัตรูคู่อริกับจักรพรรดิเนี่ยก็ได้มารวมหัวกันวางแผนคิดจะตลบหลังหัวหน้าของโทโมเอะนะครับก็คือหลอกล่อให้แบบไปรบอะไรที่ไหนที่นึงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็บุกเข้าโจมตีระหว่างที่กองกำลังของทางหัวหน้าเนี่ยได้อ่อนแรงกันเลยทีเดียวและมันก็เหมือนกับจะเป็นกลยุทธ์ที่ได้ผลด้วยนะครับก็คือให้เพื่อนๆนึกภาพอย่างนี้ครับนึกภาพว่าเราเนี่ยก็เป็นเหมือนกับหัวหน้างานของแม่นางโทโมเอะที่กำลังพากองทัพอะไรไปรบอยู่นะเสร็จแล้วเราก็ได้ยินเสียง ดังขึ้นมาจากไกลนะครับหลังจากนั้นก็ไม่พอครับไอเสียงมันก็ดังขึ้นมาแบบเรื่อยๆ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 คือแบบเขาโดนกดปุ่มชัตดาวน์กันเป็นแถบเลยจนกระทั่งว่ากันว่าในที่สุดนะครับพลทหารที่ได้เหลืออยู่กับกองทหารของหัวหน้าโทโมเอะเนี่ยก็มีประมาณแค่แบบไม่กี่สิบคนเท่านั้นนะครับคือศัตรูเนี่ยมันก็ได้เข้ามาประชิดตัวกับทางหัวหน้าแล้วก็แม่นางโทโมเอะอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นเองในตอนนั้นแหละทางหัวหน้างานของแม่นางโทโมเอะนะครับก็เลยบอกให้แม่นางโทโมเอะน่ะรีบหนีไปซะตอนนี้ครับเพราะเธอเนี่ยยังสาวยังแซ่อยู่คือเหมือนกับแม่นางโทโมเอะในตอนนั้นจะมีอายุประมาณแค่แบบยี่สิบต้นๆเท่านั้นเองนะครับเธอยังสามารถไปทำอะไรได้เยอะหนีไปซะหนีไปซะนะครับที่ในตอนนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับจะมีการยื้อยืออยู่ด้วยสักพักนะครับก็คือแม่นางโทโมเอะก็แบบไม่อะค่ะหัวหน้าจะมาดูถูกอีฉันแบบนี้ว่าอีฉันไม่มีวีวีแล้วอีฉันจะแกร่งน้อยกว่าผู้ชายเหรออีฉันจะแบบสู้รบเคียงคู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับหัวหน้านั่นแหละค่ะคือต่อให้ศัตรูมันจะมาร้อยเป็นพันคนขนาดไหนนะคะฉันก็จะสู้จนตัวตายค่ะแล้วเธอก็ได้ชักดาบขึ้นมาพร้อมกับจะทำท่าพุ่งแล้วก็บุกเข้าไปในกองศัตรูแล้วนะครับแต่เธอเนี่ยก็ต้องถูกเบรกเอาไว้ก่อนด้วยเสียงคำด่าจากหัวหน้าครับว่าโทโมเอะนี่เธอคิดจะขัดคำสั่งฉันอย่างนั้นเหรอฉันบอกให้เธอหนีก็หนีไปสิ แต่หัวหน้าคะไม่ต้องมีตองมีแต่แล้วชักชายด้วยเดี๋ยวแม่มาตบชักเลย ซึ่งเหตุการณ์ในตอนที่หัวหน้างานของแม่นางโทโมเอะเนี่ยได้ไล่ให้แม่นางโทโมเอะแบบหนีไปไกลๆนะครับมันก็มีการตีความได้หลายอย่างจากนักประวัติศาสตร์เลยนะคือบ้างก็บอกว่ามันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าครับว่าไอ้หัวหน้างานที่มันเป็นผู้ชายเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะให้ผู้หญิงอ่ะ มาสู้จนตัวตายเพื่อปกป้องเขานะครับเดี๋ยวมันจะเสียศักดิ์ศรีความเป็นชายอะไรกันไปแบบนั้นหรือสองก็คือหัวหน้างานเนี่ยไม่อยากจะให้แม่นางโทโมเอะนะครับมาเห็นสภาพอุจาตาที่ตนเองเนี่ยจะต้องมาโดนกดปุ่มชัตดาวน์ให้ไปเข้าเฝ้าเจ้าแม่อามาเทราสุอะไรแบบนั้นนะครับหรือเหตุผลอย่างท้ายที่สุดเลยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองเขาอาจจะมีความสัมพันธ์อะไรที่ ลึกซึ้งไปมากกว่าการเป็นแค่หัวหน้างานกับลูกน้องนะครับคือบ้างเนี่ยก็บอกว่าเป็นชู้แต่บ้างเนี่ยก็บอกว่าเป็นเมียนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเรื่องราวมันจะเป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้ได้อย่างแน่นอนนะเพราะแบบมันก็แบบไม่รู้กี่ร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับผมแต่เหมือนกับว่าสิ่งที่แน่นอนในตอนนั้นเลยก็คือเมื่อหลังจากที่แม่นางโทโมเอะโดนหัวหน้าได้แบบชะดาซะแบบเสียงดังลั่นกลางสนามรบซะขนาดนั้นนะครับเธอก็เลยเหมือนกับจะสำเนียกได้ครับว่าเธอเนี่ยจำเป็นจะต้องทำตามคำสั่งของหัวหน้าก็เลยแยกตัวออกมาแล้วก็ควบม้าไปให้ห่างจากสายตาของหัวหน้ามากที่สุดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยภาพมันก็ตัดมาแบบตรงปากของเธอคือคิดสภาพว่าแบบถ้าเราดูทีวีอยู่มันก็จะเป็นแบบตรงในจอก็มีแค่ปากกับจมูกครับแล้วแม่นางโทโมเอะก็แบบ มีรอยยิ้มแบบเจ้าเล่ห์ที่ริมฝีปากขึ้นมานิดๆแล้วก็คิดว่า หัวหน้าคะคิดว่าจะหยุดคนอย่างอีฉันได้เหรอคะที่เมื่อพูดจบนะครับแม่นางโทโมเอะเนี่ยก็ได้ควบม้าของเธอหันกลับเข้าไปในฝูงศัตรูอีกครั้งครับหลังจากนั้นก็ชักดาบขึ้นไปพุ่งตรงไปที่จุดซึ่งฝ่ายแม่ทัพหัวหน้าศัตรูเนี่ยได้อยู่นะครับก็ล่อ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 เข้าไปเหมือนเดิมซึ่งเมื่อถึงปุ๊บนะครับเธอก็ยื่นดาบเนี่ยไปกดปุ่มชัตดาวน์แม่ทัพของศัตรูให้แบบกระบงกระบาลนี่กระเด็นกระดอนออกมากันเลยทีเดียวนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้กระเตงกระบาลของหัวหน้าแม่ทัพศัตรูเนี่ยกะจะเอาไปอวดให้กับหัวหน้างานของเธอได้ดูครับว่าแบบหัวหน้าขาเอียนได้ไปกระเตงหัวของศัตรูมาได้แล้วค่ะแต่เมื่อเธอกลับไปถึงยังบริเวณที่หัวหน้างานของเธอได้อยู่นะครับเธอก็พบว่าปุ่มชัตดาวน์ของหัวหน้าเธอเนี่ยก็ถูกกดไปด้วยเช่นกันครับก็คือเหมือนกับว่าหลังจากที่หัวหน้างานได้ไล่ให้แม่นางโทโมเอะหนีไปใช่ไหมครับหัวหน้างานเนี่ยก็มีการควบม้าหนีไปอีกทิศทางหนึ่งนะครับเพื่อกะว่าจะให้ศัตรูเนี่ยไม่ต้องติดตามแม่นางโทโมเอะไปไงเพราะเหมือนกับว่าในการรบเนี่ยพวกเขาก็จำเป็นจะต้องไปแย่งชิงหัวของศัตรูอีกฝ่ายหนึ่งมาให้ได้ใช่ไหมครับซึ่งหัวหน้าเนี่ยก็รู้ว่าไอ้พวกศัตรูเนี่ยมันอยากจะได้หัวเขาดีเขาก็เลยแบบควบม้าหนีไปเพื่อเอาตัวเองเป็นตัวล่อว่างั้นเถอะครับแต่ก็เหมือนกับว่า เทพเจ้าแห่งโชคชะตานะครับจะไม่ค่อยเข้าข้างกับฝ่ายของหัวหน้าสักเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าในเวลาต่อมาเหมือนกับไอ้ม้าที่หัวหน้าได้ควบไปเนี่ยมันจะไปตกลงกับบ่อโคลนดูดครับเพราะผมแบบลุบไปแล้วม้าที่มันพยายามจะตะเกียกตะกายขึ้นมาจากบ่อโคลนเนี่ยมันก็ตะเกียกตะกายไม่ขึ้นนะครับคือให้เรานึกถึงภาพถ้าหากเป็นรถก็แบบรถล้อฟรีว่างั้นเถอะครับวิ่งไปไหนไม่ได้เลยนั่นแหละครับหัวหน้างานในตอนนั้นเนี่ยก็แบบเอาแล้วเอาแล้วตายแน่เลยตอนนี้แต่ด้วยศักดิ์ศรีแห่งความเป็นซามูไรญี่ปุ่นนะครับเขาก็ไม่อยากจะมาตายในเงื้อมือศัตรูไงหัวหน้างานในตอนนั้นนะครับก็เลยได้หยิบคาตาน่าของตนเองออกมานะหลังจากนั้นนะครับก็เอาไปปักไว้กับโคลนตมตรงนั้นแหละก่อนที่หัวหน้านะครับจะเปลี่ยนท่าจากการอยู่บนหลังม้าจากท่านั่งเป็นท่ายืนนะครับแล้วเขาก็โดด ลงไปยังไอ้สิ่งนั้นนั่นแหละครับผมซึ่งภาพที่เพื่อนๆได้มีอยู่ในหัวตอนนี้นะครับมันก็คือภาพที่แม่นางโทโมเอะได้เห็นในตอนนั้นนั่นแหละครับผมที่เมื่อเธอได้เห็นปุ๊บเนี่ยแม่นางโทโมเอะก็ถึงกับแบบอ้าปากค้างกันเลยนะครับผมซึ่งเราก็คงไม่ต้องบอกนะว่าจิตใจของแม่นางโทโมเอะเนี่ยจะแหลกสลายได้ขนาดไหนนะครับผมยิ่งถ้าหากไอ้เรื่องที่เขาเล่ากันว่าแม่นางโทโมเอะเนี่ยเธอได้เป็นคู่รักของท่านหัวหน้าจริงๆแล้วก็โอ้โหมันคงจะใจเจ็บปวดแบบที่สุดเลยนะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับเรื่องเล่าในเวลาต่อมาเนี่ยก็เลยได้บอกว่าแม่นางโทโมเอะของเรานะครับเธอก็ได้กำทั้งหัวของแบบตัวศัตรูกับหัวของหัวหน้าเธอเนี่ย เดินลงทะเลไปหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครพบเห็นเธออีกเลยนะซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการไปกดปุ่ม shutdown อะไรของเธอหรือเปล่านะเพราะในตำนานเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบบอกเล่าเอาไว้นะครับผมแต่อันนี้เนี่ยมันก็ยังมีตอนจบแบบอีกสองเวอร์ชันเลยแบบคือเหมือนกับเกมมากมีฉากจบแบบดีแล้วก็แบบไม่ดีด้วยซึ่งไอฉากจบแบบเวอร์ชั่นที่ไม่ดีนะครับเขาก็จะเล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม่นางโทโมเอะนะครับเธอก็ไม่ได้ไปลงทะเลอะไรหรอกแต่หากว่าเธอเนี่ยได้โดนแม่ทัพของฝ่ายศัตรูนะครับ จับไปเป็นเมียครับแล้วก็ไปแบบไปกินอยู่กับเขาไปมีลูกอะไรจนกระทั่งตายไปในที่สุดนะครับผมแต่ถ้าหากเป็นแบบที่ดีหน่อยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าแม่นางโทโมเอะนะครับเธอก็ได้ช้ำใจกับการจากไปของหัวหน้า slash คู่รักของเธอนะครับจนทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับปลงกับโลกนี้แล้วนะไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรนะครับเธอก็เลยได้บวชเป็นนางชีแล้วก็ครองเพศชีเนี่ย ไปจนตายเลยนะครับผมซึ่งเรื่องราวจริงๆเนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่าไม่มีใครรู้หรอกนะครับว่าแม่นางโทโมเอะเนี่ยเขาจะเป็นตายร้ายดียังไงคือเอาจริงๆมันมีแม้กระทั่งนักประวัติศาสตร์บางคนนะครับเขาบอกด้วยซ้ำว่าเอเรื่องราวของแม่นางโทโมเอะเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าที่คนในภายหลังเนี่ยได้แต่งขึ้นมาเท่านั้นครับเพื่อประกอบกับการเล่นละครโนะละครคาบุกิอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม อารมณ์ประมาณแบบแม่นางเตียวเซียนในสามก๊กเนี่ยแหละครับที่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเธอมีจริงหรือเธอไม่มีจริงนะครับผมซึ่งก็นั่นแหละถ้าหากเพื่อนๆมีเรื่องราวของสาวงามเก่งๆคนไหนในอดีตที่อยากจะให้แอดเล่าให้ฟังหรือสาวงามโหดๆก็ได้นะครับผมก็สามารถเม้นมาบอกได้ที่ด้านล่างเด้อหรือถ้าอยากจะติดตามก็ไปดูที่ playlist hashtag ซีรีส์หญิงงามนะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย